สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจันทรมณฑล กรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ ประสูติเมื่อวันอังคารเดือน 6 ขึ้น 9 ค่ำ ปีเถาะ จุลศักราช 1217 ตรงกับวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2398 มีพระยศแรกประสูติคือ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจันทรมณฑล เป็นพระธิดาลำดับที่ 16 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และลำดับที่ 2 ในสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระองค์มีเชษฐาและอนุชาคือ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ สมเด็จเจ้าฟ้าจตุรนรัศมี และสมเด็จเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจัดพระราชพิธีรับพระสุพรรณบัฏ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจันทรมณฑล ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มีการจัดกระบวนแห่อย่างพระราชพิธีโสกันใหญ่ เมื่อถึงเวลาพระฤกษ์อารักษ์จารึก พระสุพรรณบัฏลงพระนามว่า สมเด็จเจ้าฟ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจันทรมณฑล โสภณภควดี เมื่อวันเสาร์เดือน 2 ขึ้น 7 ค่ำ ตรงกับวันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2405 กระทั่งวันพุธเดือน 2 ขึ้น 11 ค่ำ ตรงกับวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2405 ได้รับพระสุพรรณบัฏและส่งตามฤกษ์ มีการตั้งกระบวนแห่ที่พระที่นั่งดุสิดาภิรมย์ไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ช่วงบ่ายก็แห่เครื่องชมพูมาสมโภชที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท โดยมีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จรับพระกรและทรง กล่าวกันว่าพระบรมชนกนาถทรงเลี้ยงดูด้วยพระหัตถ์พระองค์เอง เวลาเสด็จไปไหนก็ทรงอุ้มหรือวางไว้บนตัก หากเวลาเสวยน้ำนมก็จะให้พระพี่เลี้ยงบีบจากถันลงถ้วยน้ำชา แล้วทรงป้อนด้วยช้อนทองขนาดเล็ก เมื่อเจริญวัยขึ้นก็ร่วมเสวยพระกยาหารทุกวัน โดยพระบิดาจะให้ประทับบนตักแล้วทรงป้อนกระยาหารให้ เมื่อจะเสด็จประพาสที่ใดก็จะมีเจ้าฟ้าจันทรมณฑลติดตามไปด้วยเสมอ ชาววังล้วนรักใคร่สรรเสริญและเรียกพระองค์ว่าฟ้าหญิง และปรากฏในพระราชหัตถเลขาของพระราชบิดาเรียกพระองค์ว่านางหนูลูกลำเพย เจ้าฟ้าจันทรมณฑลเป็นพระราชกุมารีที่เฉลียวฉลาด ขณะที่พระองค์มีพระชนมายุเพียง3 ชันษา ก็ทรงเรียนรู้วรรณคดีไทยอย่างดี เมื่อเริ่มทรงพระอักษรภาษาอังกฤษกับแอนนา ลีโอโนเวน ก็โปรดปรานทรงเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถตรัสได้อย่างคล่องแคล่วในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือน ขณะที่สมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑล โสภณภควดี มีพระชันษาได้เพียง 8 ปี ก็เกิดอหิวาตกโรคระบาดร้ายแรงขึ้นในกรุงเทพมหานคร วันที่ 13 พฤษภาคม พ.ศ. 2406 อหิวาตกโรคได้ระบาดเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง นางทาสในตึกที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑลได้ล้มเจ็บและตายพร้อมกัน3 คน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา สมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑลเองก็ประชวรและสิ้นพระชนม์เมื่อวันพฤหัสบดี เดือน 6 แรม 12 ค่ำปีกุล จุลศักราช 1225 ตรงกับวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2406 สร้างความโศกาอาดูรแก่พระบิดายิ่งนัก ลีโอโนเวนได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ไว้ว่า เมื่อเธอเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว ก็พบพระองค์ยกพระหัตถ์ทั้งสอง ปิดพระพักตร์กันแสงอยู่ผู้เดียว ทรงตรัสเรียกพระธิดาด้วยถ้อยคำอ่อนโยน ต่อมาเชิญพระศพสมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑลสถิตในพระโกศทอง แห่ไปประดิษฐานบนหอธรรมสังเวชในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จเจ้าฟ้าจันทรมณฑล โสภณภควดี ณ พระเมรุท้องสนามหลวง เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2406 ออกพระเมรุพร้อมกับพระเจ้าน้องนางเธอ พระองค์เจ้ากนิษฐน้อยนารี พระราชธิดาในรัชกาลที่สอง บางแห่งก็ว่ามีพระราชพิธีดังกล่าวระหว่างวันที่ 16 ถึง 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2407 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระเชษฐาร่วมพระชนกชนนี โปรดเกล้าสถาปนาพระอัฐิพระขนิษฐาขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจันทรมณฑล โสภณภควดี กรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พ.ศ. 2427